ครับสวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ สิมาสัมภาษณ์ ประวัติ ประวัติไอ้ช้างนะครับมอช้างตาย
เออ
ความเป็นมาเป็นไงเดี๋ยวผมสิไอ้สัมภาษณ์พ่อใหญ่เนาะ
พ่อใหญ่เราไปสีข้าวโพดเราไปเห็น
อ่าครับครับเอา ผมสิสัมภาษณ์พ่อใหญ่ให้ฟังนะ
เออ เออ
สำหรับลูกหลานผู้ใดเกิดบ่ทันเคยได้ยินแต่ชื่อมอช้างตายแม่นบ่พ่อใหญ่
เอออยู่มาสร้างตายไปสีข้าว
เอาครับ ครับสวัสดีครับพ่อใหญ่
ครับสวัสดีครับ
ไอ้พ่อใหญ่ชื่อว่าหยังครับ
ชื่อว่าพ่อใหญ่เดช
พ่อใหญ่เดชเนาะ
อ่า
ไอ้พ่อใหญ่รู้รู้จักไอ้มอช้างตายบ่ครับ
รู้จัก
อันเขาเจ้าไปยิงช้างอยู่นั่นบ่ครับ
เออเขาเจ้ายิงช้างอยู่หันบ่บงเขาเจ้าดอกเนาะบ่บงซื้อแล้วดอก
อืม อ๋อครับบ่บ่บ่ต้องบอกชื่อเนาะ
เออบ่ต้องบอกซื้อดอก
แต่ว่ารู้จักอยู่เนาะว่าผู้ใดยิง
รู้จักไปไปไปจอดรถเบิ่งอยู่หันลาเขาเจ้าปาดขาด
พ่อใหญ่เห็นอยู่บ่ครับ
เห็น
เห็นตอนเป็นโตเลยแม่นบ่
เออเขาเจ้ากำลังปาดอยู่นั่นล่ะ
เออกำลังปาด
ไปจอดรถสีเขาโคตรใส่หันเขาเจ้าขอเอา ตาเนี่ยมันใส่ไปหนองบอนพุ่น
ไอ้เขาเจ้าเอาปืนหยังยิงครับ
ปืนไรเฟิล
ปืนไรเฟิล
เออ
ปืนยาวอะ
เออ
ยิงใส่ใด
ไอ้ยิงเจอก็มาปั้นตัว
ใส่กับมับเลย
เออ
นัดเดียวบ่ครับ
เดี๋ยวมันล้มลงก็แล้วมันตัว
นัดเดียวล้มลงเลย
ล้มลงในทางคือคือคนอยู่ในมือในทางความเด้อ
โอ้ล้มใส่หนทางบ่ข้างทาง
เออแล้วข้างทาง
อืม
อันนี้ก็มีคนไป
คน
ปาดมีคนไปปาดเอาแง้มมันน่ะ
แง้มหม้องใด
แต่บางแต่บางเอิงบ่บ่บ่เห็นดอกผู้ใดผู้ใด
แง้มหม้องใดมัน
แง้มมือมัน
ขามันทางหน้านั่นบ่
ว่าแง้มมือยาวๆง่วงมันน่ะ
โอ้งวงมันน่ะ
เออว่ามันจับเอียงน่ะ
อาๆ
เขาเอามันแหลมๆมัน
คนไปเอาเนื้อบ่บัดนี้
คนเอาแต่ละเนาะ
ไปหมดบ้านบ่
จะไปเป็นไผแล้วจากบ้านใดเนี่ย
<laughs>
ผู้ใดซี่โครงผู้ใดเนี่ยผู้ใดโอ้ยตะบปี ผู้ใดตาสองตา
อืมตัวตัวช้างดึกช้างถึกบ่ครับ
โอ้ยไม่เถิงเรื่องแม่ผู้พอก็ไม่ได้เบิ่ง
<laughs> บ่เห็นหำมันบ่ติ
บ่ได้เบิ่งคักปานนั้น
คนเอาหมดเลยบ่เนื้อนี่หมดเลยแม่นบ่
เอาเบิดเบิดเหลียวหมดหอหนังมันหมดทุกอย่าง
เกลี้ยงเลย
เออ
ป๊าดช้างตัวใหญ่เนาะ
พุ่นน่ะกระดูกกระเดียกอยู่หน้าอยู่เถียงพ่อใหญ่ไพ่พุ่น
อืม
เอามาหยังเอาเดี๋ยวมันจะเฮ็ดด้ามมีดก็จะว่า
กระดูกอะ
เออกระดูกที่โค้งมันยาวๆเฮ็ดด้ามมีดตอกว่าซั่น
โอ้โฮไปเฮ็ดด้ามมีด เพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นหยังคือฆ่าครับ
มันมา
มันกวนคนบ่หรือว่าจั่งใด
เล่น มันมาเล่นเสา มันมาเล่นสร้างเขาเจ้า
มาเล่นช้างเขาเจ้า
สร้างเขาเจ้าลากไม้สมัยนั้น
เออ
ลามไว้มันบ่ได้กินหญ้า
เนาะมันมากวนว่าซั้นเถาะ
มากวนซุมื้อซุมื้อเพิ่นก็ลี้อยู่ต่อพ่อใหญ่น่ะ
อืม
ถามเพิ่นเพิ่นลี้นั่งลี้สองสิ
แล้วก็ยิงเลย
ใส่เปียงก็ล้มลงมาแล้ว ข้างทาง
เอาไรเฟิลเลยว่าติผมว่ามันลูกซองแหม
บ่ล่ะไรเฟิลพู้นแหล้ว
อืมนี่แหละครับประวัติ
อืมประวัติ
ประวัติหม้องมอช้างตายแม่นบ่
เออนั่นแหละได้เอิ้นตัวนั้นละหมอช้างตาย
ก็คนก็เลยเอิ้นมอช้างตายเนาะ
แต่กี้เขาเกี่ยวเอิ้นโนนกกบกมีกกบกใหญ่ทางลงทางนั้น
โอ้แต่กี้เป็นโนนกกบก
กกบกใหญ่หิมทาง
พอช้างตายเลยมาเปลี่ยนชื่อบ่
เออช้างตายก็เอิ้นหมอช้างตายว่ะ
โอ้เลยเป็นมอช้างตายเนาะ
เออ
แต่กี้ก็เป็นมันก็สั้นเนี่ยเนาะแต่ตอนผมเป็นเด็กน้อย
เออสั้นแล้วรถ สีพอก็ที่โคตรล้มลงหันหลายเสียเด้อ
อืม
เล็กน้อย ไปเสียกมัดหัวทั้งหน้ามันขาดมันก็เดียงขึ้นผมก็ค่อยงวยงวยลง
อ๋อนี่แหละครับก็ มาถามพ่อใหญ่ให้คนรุ่นใหม่ฟังเนาะ
เออ
คนสมัยใหม่
คนสมัยใหม่บ่เห็นดอกบ่ฮู้ดอกบ่จักดอก
รู้ เออบ่รู้จัก ผมก็พอรู้เคยได้ยินอยู่
อืมคันว่าหมอช้างตายรุ่นใหม่
แต่ว่าก็บ่รู้ประวัติชัดเจนนะว่าเป็นจั่งใด ก็เลยถามพ่อใหญ่มื้อนี้ก็เลยถ่ายให้ให้
เออ
พี่น้องเบิ่ง เอาครับก็ขอขอบคุณพ่อใหญ่เนาะ
ครับ
ให้ ประวัติความเป็นมาให้ความรู้นะครับ
อืม นั่นแหล้ว
ขอบคุณครับ
เออครับ